โอเคนะครับ ในวิดีโอชุดนี้นะครับก็จะพาทุกท่านนะครับเข้ามาทำการอัปเดตข้อมูลนะครับในเว็บไซต์ในระบบเว็บไซต์สำเร็จรูปของเรานะครับ โอเคนะครับ สำหรับ ส่วนแรกนะครับที่เราล็อกอินเข้ามาในระบบแล้วนะฮะก็ให้เข้ามาที่เนื้อหาจัดการเนื้อหานะครับซึ่งเราจะทำการแก้ไขเนื้อหาที่มีอยู่แล้วนะครับนะอย่างเช่น ในส่วนข่าวประชาสัมพันธ์นี้นะครับมีเนื้อหาอยู่ สามอันด้วยกันนะครับมีข่าวประชาสัมพันธ์ทดสอบสองทดสอบสามนะฮะ ตัวนี้ครับเราจะแก้ไขนะครับ ให้เป็นข้อมูลของเราเองนะครับโอเคนะครับเราก็ ล็อกอินเข้ามาแล้วมาที่เนื้อหาจัดการเนื้อหาเรียบร้อยนะครับก็จะเห็นรายการเนื้อหาอยู่ลักษณะนี้นะครับ นะฮะในที่นี้เราจะแก้ไขข่าวประชาสัมพันธ์ก่อนนะครับเราก็คลิกเข้ามาที่ข่าวประชาสัมพันธ์นะครับ โอเคนะครับ คลิกเข้ามาที่ข่าวประชาสัมพันธ์นะครับ ก็คือก็คือข่าวอันนี้นะฮะข่าวประชาสัมพันธ์อันนี้ นะครับ เสร็จแล้วเราก็ แก้ไขเลยนะครับเช่น ส่วน alias นะครับให้ลบออกเลยนะครับเพราะว่าให้จุม Joomla เนี่ย มัน สร้างให้เราเองโดยส่วนใหญ่แล้วก็จะเอาชื่อข้างบนนี่แหละมาสร้าง นะครับถ้ามีวรรคมันก็จะใช้ขีด อ่าขีดกลางนะครับเป็นเป็นตัวคั่นนะฮะ โอเคนะครับก็ลบ alias ออกแล้วกันนะครับแล้วก็ทำการแทรกรูปภาพเช่นเดิมนะครับก็ คลิกที่รูปแล้วก็กด insert edit image นะครับแล้วเราก็หารูปภาพประกอบนะครับว่า รูปประกอบ นะครับเราสามารถที่จะอัปโหลดขึ้นมาก็ได้นะครับ นะเราแต่งรูปภาพเสร็จแล้วเราก็อัปโหลดขึ้นมาก็ได้นะครับ ในที่นี้เดี๋ยวผมจะเอารูปที่มีอยู่แล้วในนะครับ โอเคนะฮะ header หนึ่งนะครับ ก็เปลี่ยนขนาดแล้วกันนะครับใส่สัก ห้าร้อยอย่างนี้นะฮะ แล้วก็กดช่องนี้นะครับมันจะย่อส่วนให้เราอัตโนมัตินะครับแล้วก็ insert เข้าไปอัปเดตนะครับ อัปเดตเข้าไปนะครับรูปมันก็จะเปลี่ยนแล้วนะครับโอเคนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ ใส่รายละเอียดเข้าไปนะครับเช่น อย่างนี้เป็นต้นนะครับ เมื่อเมื่อเรา แก้ไขเรียบร้อยแล้วเราก็บันทึกนะครับบันทึกและปิดไปเลยนะครับ โอเคนะครับก็จะเห็นว่าตอนนี้นะครับ ข่าวประชาสัมพันธ์นะครับ ก็ได้ถูกเปลี่ยนแล้วเรียบร้อยนะครับ เปลี่ยนเป็นอันนี้นะครับเห็นไหมครับ โรงเรียนบ้านเดียวขานจะทำเว็บไซต์ประชาสัมพันธ์โรงเรียนนะครับก็เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับ หรือถ้าเราอยากให้มันกรองนะครับเอาเฉพาะข่าวประชาสัมพันธ์เราก็เลือกหมวดหมู่ตรงนี้นะครับเป็นข่าวประชาสัมพันธ์นะครับมันก็จะกรองเฉพาะหมวดหมู่นี้นะครับ ส่วนสองข่าวที่เหลือนะครับตอนนี้เรายังไม่ได้ใช้เราก็ติ๊กสองข่าวแล้วก็ทำการไม่เผยแพร่นะครับมันก็จะเป็นสีสีแดงตรงนี้นะครับก็คือข่าวนี้ยังไม่ไม่โชว์นะครับไม่ต้องโชว์ นะลอง refresh หน้าเว็บไซต์ดูนะครับในส่วนข่าวประชาสัมพันธ์นะครับ มาไม่เอ่ยเห็นไหมครับเราก็จะเห็นตัวนี้มาแล้ว นะครับ อ่า โอเคนะครับ ทีนี้นะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะแก้ไขชุดนี้ชุดที่สองนะครับ เนื่องจากเรากดให้เป็นสถานะแบบไม่เผยแพร่แล้วนะครับ เราก็ทำการเลือกเป็นเผยแพร่นะครับ โอเคนะครับ อ่า อ่า นิเทศปัจฉิมนิเทศ นักเรียน ยี่สิบเอ็ด มีนาคม ห้าหกนี้ อันนี้ก็ลบออกเช่นเคยนะครับทีนี้ตรงนี้เราก็เปลี่ยนรูปใหม่โอเคนะครับทีนี้ผมจะพา แต่งรูปแล้วกันนะครับแล้วก็อัปโหลดขึ้นไปในเซิร์ฟเวอร์นะครับ โอเคนะครับก็จะมีรูปโรงเรียนนะครับลักษณะนี้นะฮะ เดี๋ยวผม เปิดนะครับ เปิดกับโปรแกรมนี้นะฮะ ถ้าใครถนัด Photoshop ก็ใช้ Photoshop ได้นะครับ นะถนัดโปรแกรมแต่งภาพโปรแกรมอะไรก็ได้นะครับ Modify Image Size สัก ห้าร้อย นะครับ ลืม constraint ตัวนี้นะครับ ย่อแบบคงอัตราส่วน โอเค สวยงามนะครับ ทีนี้ผมบันทึกเป็นนะครับ สคูลแล้วกัน โอเคนะครับ เสร็จแล้วตอนนี้ผมใส่ contrast กับพวก brightness นิดนึงนะครับ เพื่อให้ภาพดู ดูดีขึ้นนะฮะ โอเคนะครับ ใส่ contrast นะฮะ เสร็จแล้ว save นะครับ School นะครับ โอเคครับ เราเตรียมภาพได้แล้วนะฮะ เดี๋ยวผมใส่เทคนิดนึง เพื่อความสวยงามนะครับ ผมไปเอามาจาก ตัวนี้ด้วยกันนะครับ โอเค header นะครับ อืม เอามาจากตัวนี้แล้วกันนะครับ copy นะครับ มาวาง ก็ย่อลงไปนะครับย่อลงไป โอเค ประมาณนี้นะครับโอเค ก็เซฟนะครับเป็น JPEG นี่แหละนะครับเซฟทับเลย โอเคนะครับเสร็จแล้วนะครับผมก็ทำการอัปโหลดนะครับรูปภาพที่เราตกแต่งได้นะครับคลิกที่ insert edit image นะครับ นะครับโอเคนะครับ ในที่นี้นะครับ ไฟล์รูปภาพที่เป็นเกี่ยวกับเนื้อหานะครับควรที่จะเอาไว้ในโฟลเดอร์ที่มีชื่อว่า content นะครับตอนนี้ผมสร้างโฟลเดอร์ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับก็คือคลิกที่โฟลเดอร์ content โฟลเดอร์นี้นะครับ เสร็จแล้วก็ทำการอัปโหลดรูปภาพขึ้นไปนะครับกดรูปอัปโหลดนะครับ แล้วก็ลากไฟล์ที่เราตกแต่งไว้นะครับ School ตัวนี้นะครับลากไปใส่ นะฮะหรือกด browse ก็ได้นะครับ browse เพื่อไปเลือกไฟล์นี้นะครับเสร็จแล้วก็อัปโหลดนะครับ ขึ้นไปที่เซิร์ฟเวอร์นะครับ เรียบร้อยนะครับก็อัปโหลด School ขึ้นไปแล้วนะฮะเสร็จแล้วนะครับ ให้เราคลิกที่ School นะครับสังเกตตรง ยู อาร์ แอล มันจะเปลี่ยนนะครับปึ๊บ นะครับเห็นไหมครับ School เปลี่ยนแล้วก็อัปเดตนะครับก็จะเปลี่ยนเป็นรูปรูปนี้แล้วนะครับโอเคนะครับ อันนี้ก็ งานปัจฉิมนิเทศนะครับ นักเรียนนะครับ จำปีการศึกษา สองห้าห้าห้านะครับ ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม โอเคนะครับ อันนี้ก็ใส่รายละเอียดแล้วกันนะครับ อย่างเช่นมีใส่กำหนดการอะไรประมาณนี้นะครับ เข้าไปนะครับ ก็เสร็จแล้วก็ทำการ บันทึกและปิดนะครับ บันทึกและปิด โอเคนะครับ ข่าวประชาสัมพันธ์เราก็จะถูกแก้ไขสองข่าวแล้ว เหลืออันอันสุดท้ายนะครับ refresh ดูนะครับ ส่วนข่าวอันแรกนะครับ มันก็จะถูก ทับไปนะครับ ก็จะถูกย้ายมาตรงนี้นะครับ ส่วนข่าวที่เพิ่มใหม่ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ในเรื่องของการแก้ไขข่าว นะครับ โอเคนะครับ แก้ไขข่าวเรียบร้อยนะครับ ในส่วนของข่าวกิจกรรมโอเคนะครับหลังจากที่มีการปัจฉิมนิเทศเสร็จแล้วนะครับ นะฮะมีการถ่ายรูปมานะครับหลายๆรูปนะฮะเดี๋ยวเราก็จะทำการ เพิ่มหรือแก้ไขข่าวกิจกรรมอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยว จะเป็นวิดีโอตัวถัดไปแล้วกันนะครับ ในเรื่องของการ อัปโหลดรูปภาพทีละหลายๆรูปนะครับโอเคนะครับ ก็สำหรับ ตรงนี้ก็จะเป็นการแก้ไขเนื้อหาในส่วนของที่เป็นข่าว ประชาสัมพันธ์นะครับโอเคนะครับ